ปัดออกมาอ่า ให้ส่วนที่อยู่ตรงอาอาหารที่อยู่ตรงซอกฟันเนี่ยค่ะอ่า กระเด็นออกไปข้างนอกเลยนะคะระวังจะติดหน้าจกนะคะส่วนฟันล่างนะคะทำเหมือนกันเนาะอ่าด้านในฟันฟันฟันหน้าล่างด้านในนะคะทำเหมือนกันนะคะส่วนส่วนฟันด้านบนเคี้ยวทำยังไงเอ่ยด้านที่เราไว้ใช้เคี้ยวอาหารนะ อ่า อ่าด้านนี้นะคะใช่ค่ะ
ฟันกรามใช่ไหมคะ ฟันกราม
ค่ะเอาแป้งถูไปถูมาอ่าถูไปถูมาค่ะไหนทำท่าสิคะอ้าวทำท่าทำท่าให้เห็นหน่อยอ่าแบบนี้นะคะอ่าไหนถามอีกทีฟันล่างปัดขึ้น ฟันบนปัดลง โอ้โหน้องๆที่นี่เก่งมากโอ้และสิ่งสำคัญนะคะน้องๆ กลิ่นปากเกิดที่ลิ้นนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่แปรงลิ้นเนี่ยเศษอาหารที่มันอยู่ตามซอกลิ้นเนี่ยอาจะทำให้เกิดแบคทีเรียและทำให้เกิดกลิ่นปากเวลาไปพูดกับใครเนี่ยค่ะอ๋อไม่อยากคุยด้วยเลยอ่ะอย่ามาใกล้ฉันนะอ่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องแปรงลิ้นออกด้วยเริ่มจากการแปรงที่ปลายลิ้นนะคะอย่าอย่าแปรงลึกนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะอ้วกเดี๋ยวจะอาเจียนเนาะค่ะอ่าปัดออกปัดออกอ่าเป็นยังไง น้องๆเข้าใจกันไหมคะ เข้าใจไหมเอ่ย ขออีกที เก่งมากวันนี้กลับบ้านไปแปรงฟันเลยนะคะลูกแล้วตอนนอนอย่าลืมแปรงฟันอีกอ่ะเดี๋ยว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  น้องๆแปรงฟันมาแล้วกี่ครั้งเอ่ย ฮะอะไรนะ ตอนไหนมั่งนะคะเช้า เช้ากับก่อนนอนเนาะอ่าอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนนะคะ ไหนน้องๆล้างมือกันยังไงเอ่ยหนูล้าง หนูล้างมือยังไงเอ่ยล้างปุ๊บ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 ล้างเสร็จเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ณจนบัดนี้น้องแคนของเรายังวัดยังล้างมือไม่ถูกต้องเลยครับ
ปกติคุณแคนล้างมือยังไงคะ
ใช่ไหม ครับผม ล้าง ล้าง พี่แคนร้อยล้างอย่างนี้ครับ ไม่ใช่ล้างพี่รุ้นล้าง แล้วเช็ดแล้วก็เรือไปเลย
ปกติคุณแคนล้างอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่อย่างนี้อย่างนี้ ผิดนะครับผิดเพราะมีวิธีการล้างที่ถูกต้องอยู่ นี่ต้องให้พี่เขาสาธิตให้ดู
ขั้นตอนที่ถูกวิธีในการล้างมือนะคะมีอยู่เจ็ดวิธีค่ะ
ครับผม โอ้เจะวิธี
มีอยู่เจ็ดวิธีเลยนะอ่าเริ่มแรกค่ะพี่เหมียวเป็นโมเดลให้หน่อยค่ะ อ่าพนมมือขึ้นน้องๆพนมมือขึ้น ค่ะพนมมือไว้นะคราวนี้อ่าเริ่มแรกค่ะวิธีที่หนึ่งนะคะถูฝ่ามือเอาฝ่ามือถูฝ่ามือค่ะ สมมุติว่ามือเปียกนะคะลูกมือเปียก ใส่ใส่สบู่ล้างมือแล้วนะคะอ่าถูฝ่ามือถูฝ่ามือค่ะนี่วิธีที่หนึ่งนะคะต่อไปวิธีที่สองค่ะ ฝ่ามือถูหลังมือค่ะ อ่าตรงซอกนิ้วด้วยนะคะซอกนิ้วเห็นไหมอ่าซอกนิ้วนะคะอ่าต่อไปวิธีที่สามค่ะฝ่ามือนะคะถูซอกนิ้วมือค่ะ อ่าฝ่ามือกับฝ่ามือนะคะดูพี่จักรจันทร์ก็ได้ดูพี่แคนก็ได้ค่ะ ทางนู้นดูพี่รุดก็ได้นะคะ อ่า คนหล่ออ่ะอ่าวิธีที่เท่าไหร่แล้ว สี่ <laughs> ถึงวิธีที่สี่แล้วนะคะต่อไปค่ะนำเล็บนะคะถูฝ่ามือนะคะลูกเล็บถูฝ่ามืออ่า พี่แคนอย่าอย่าจิกอย่าจิกนะคะอย่าจิกเจ็บเจ็บฮ่านะคะต่อไปค่ะวิธีที่ห้าใช้หลังนิ้วนะคะหลังนิ้วนะคะถูฝ่ามือค่ะ หลังนิ้วอ่าพอเล็บแล้วก็หลังนิ้วนะคะอ่า ไหนน้องๆลองชูขึ้นแล้วทำให้ดูซิอ่า โอ้เก่งมากเก่งมากวิธีที่หกนะคะวิธีที่หกถูใช้ฝ่ามือถูนิ้วมือค่ะ อ่าทุกนิ้วเลยนะคะตั้งแต่โป้ชี้กลางนางก้อยเลยนะคะลูกอ่าเป็นยังไงบ้างรู้สึกสะอาดไหมทั้งสองด้านด้วยนะคะไม่ใช่ทำด้านเดียวนะคะเดี๋ยวมือสะอาดด้านเดียวนะคะลูกอ่าวิธีที่เจ็ดวิธีสุดท้ายค่ะค่ะ ค่ะตั้งแต่ปลายแล้วก็มาที่ข้อมือนะคะข้อมือก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะลูกอย่าลืมล้างด้วยนะคะอ่าไหนมาทวนกันสิ
เสร็จปั๊บเสร็จปั๊บก็เดินออกจากห้องน้ำไปเลยไม่ต้องล้างด้วย
เจ็ดแล้วค่ะ <laughs> ค่ะไหนมาทวนกันสิคะวิธีที่หนึ่งทำอย่างไร อ่าฝ่ามือถูฝ่ามือ อ่า วิธีที่สองฝ่ามือถูซอกหลังมืออ่า ต่อไปฝ่ามือถู ซอกฝ่ามือด้านหน้านะคะอ่า ต่อไปวิธีที่สี่ค่ะฝ่ามือถูปลายนิ้วนะคะหรือปลายนิ้วถูฝ่ามือนะคะ อ่า วิธีที่ห้าค่ะหลังนิ้วมือนะคะถูถูฝ่ามือค่ะ อ่า วิธีที่หกค่ะมาถึงวิธีที่หกแล้วอ่าฝ่ามือถูนิ้วมือค่ะทุกนิ้วมือเลยนะคะตั้งแต่โป้ชี้กลางนางก้อยค่ะดูพี่จักรจันก็ได้นะคะอ่า วิธีที่เจ็ดค่ะวิธีสุดท้ายค่ะ ตั้งแต่ปลายนิ้วเลยนะลูกมาถึงข้อมือนะคะอ่าจากนั้นไปล้างมือให้สะอาดนะคะอ่าแล้วก็เช็ดมือให้แห้งนะคะลูกแค่นี้มือเราก็จะสะอาดแล้วค่ะอ๋อ กางเกงรู้สึกว่าจะมีงงมีเหงื่อใช่ไหมล่ะเออค่ะเช็ดผ้าสะอาดนะคะอ่าวันนี้พี่บีก็มีความรู้มาฝากนะคะอ่าน้องๆอย่าลืมไปปฏิบัติตามกันนะคะโอเคไหม อะไรนะลูกโอเคไหม เยี่ยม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 โอเค อ่าวันนี้พี่ก็ต้องขอ